ขอสันติสุขของพระเจ้าได้ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายในเช้าวันนี้ และให้พระพรแห่งพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่เราทั้งหลายจะนำไป เพื่อคิดและพิจารณาถึงชีวิตของเราทั้งหลาย ที่จะเติบโตเข้มแข็งและเกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราอธิษฐานเพื่อรับการทรงนำการอวยพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเช้าวันนี้ครับ ข้าแต่พระเจ้า เวลานี้ผู้รับใช้ของพระองค์ ได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ยืนต่อหน้าบรรดาธรรมิกชนของพระองค์ เพื่อที่จะประกาศพระวจนะของพระองค์ โปรดชำระถ้อยคำ ที่จะออกจากปากผู้รับใช้ของพระองค์ ให้ถ้อยคำนั้น ได้เป็นพระพรสู่บรรดาประชากรของพระองค์ เพื่อเขาทั้งหลาย จะได้รับความบริบูรณ์ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอน้อมรับการทรงนำ ด้วยการขอบพระคุณ ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันอาทิตย์นี้ ขอแบ่งปันหลักคำสอน ที่สำคัญตามหลักพระคัมภีร์แก่พี่น้อง ที่รักและเคารพ ซึ่งคำสอนนี้เป็นเครื่องชี้วัดว่า คนคนนั้นเป็นสาวกของพระเยซูเจ้า หรือเป็นผู้นับถือคริสต์ นับถือศาสนา นั่นก็คือการถวายตัว คำว่าการถวายตัวคืออะไร พระคัมภีร์ได้ให้ความหมายของการถวายคือการยกให้ การมอบให้ เป็นของของพระเจ้า การถวายคือการยกให้การมอบให้ เป็นของของพระเจ้า เมื่อเราถวายอะไรให้กับพระเจ้า เราก็ยกสิ่งนั้นให้พระองค์ เมื่อคำคำนี้นำมาใช้กับชีวิตของผู้เชื่อ ก็หมายความว่า ผู้เชื่อได้มอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้า ผู้เชื่อได้มอบชีวิตทั้งสิ้นให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นคือให้พระเจ้าเป็นผู้มีสิทธิอำนาจเต็ม ในชีวิตของเรา พระเจ้ามีอำนาจครอบครองจัดการในชีวิตของเรา ชีวิตของเราจึงเป็นเหมือนกับของขวัญ ที่มอบแด่พระเจ้า หลักคำสอนในคัมภีร์โรมบทที่12ข้อ1คือการถวายตัวของเราให้กับพระเจ้า ซึ่งน่าจะแยกให้เห็นความสำคัญสองประเด็น นั่นก็คือประการแรก เหตุผลที่ต้องถวายตัวแด่พระเจ้า คือเพื่อเห็นแก่พระเมตตาของพระเจ้า เหตุผลที่ต้องถวายตัวแด่พระเจ้าคือเพื่อเห็นแก่พระเมตตาของพระเจ้า เพราะด้วยว่าพระเมตตากรุณาของพระเจ้าเราทั้งหลายผู้เป็นคนบาป ได้รับการไถ่ชำระให้เป็นผู้บริสุทธิ์ จากการที่เราจะถูกพิพากษาโทษแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ยกโทษให้แก่เรา จากการที่เราจะถูกพระอาชญาของพระเจ้าแต่พระองค์ไม่ให้เรารับการ ลงโทษจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ เพราะการไถ่ชำระให้เป็นผู้บริสุทธิ์และชีวิตของเราที่ได้รับการไถ่จึงไม่ได้เป็นชีวิตของเราอีกต่อไป แต่เป็นชีวิตของพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้ในนามของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเราจึงไม่ควรยึดชีวิตที่เราได้รับจากพระเจ้าไว้เป็นตัวของเราเอง พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของของเรา ผู้นำได้อ่าน อารัมภบทธรรมในสดุดีบทที่100ภาพชัดเจน ว่าเราเป็นของของพระเจ้า พี่น้องครับเอเฟซัสบทที่2ข้อ1ถึงข้อ9จากความตายไปสู่ชีวิต ถ้าท่าน มีปากกาจดไว้ อยากจะให้ท่านกลับไปแล้วอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ว่า จากความตายไปสู่ชีวิตในนามของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อเราอย่างไร ใน1โครินธ์บทที่6ข้อ20ได้บอกว่า พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นท่านจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้น ท่านจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด พระเจ้าทรงให้สิทธิแก่เรา ที่จะครอบครองร่างกายชีวิตของเรา แต่อย่าลืมว่าเจ้าของที่แท้จริงคือ องค์พระผู้เป็นเจ้า หลายคนไม่ได้ตระหนักถึงความเป็นเจ้าของตัวตนของเรา จึงถือโอกาสครอบครองและใช้ชีวิตที่พระเจ้าได้ไถ่แล้วตามใจปรารถนาของตน เหมือนกับคนที่อยู่บ้าน คนที่ให้เราอยู่ แต่ทำกับบ้านที่เขาให้เราอยู่นั้นตามอำเภอใจ โดยไม่ถามเจ้าของบ้าน ยิ่งไปกว่านั้นบางคน ก็ยึดบ้านเป็นของตนเอง ทำอะไรก็ได้ พี่น้องครับ นั่นคือประการแรก ประการที่สอง พระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบการถวายตัว กายของเราหรือชีวิตของเรากับการถวายเครื่องบูชา นั่นหมายความว่าการถวายตัวเป็นเรื่องสำคัญและมีคุณค่ามาก เหมือนกับการถวายเครื่องบูชาในพระคัมภีร์เดิม ที่มีคุณค่าและมีความสำคัญกับอิสราเอล เกี่ยวข้องกับการไถ่โทษการยกโทษบาปแสดงถึงความจงรักภักดีการสำนึกในความผิดที่อิสราเอลได้กระทำเขาจึงได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ดังนั้นการเข้าใจความหมายง่ายๆในเรื่องนี้ก็คือ เมื่อเราได้ถวายตัวของเราแด่พระเจ้า เมื่อเราได้ถวายตัวของเราแด่พระเจ้า เรากำลังกระทำสิ่งที่มีคุณค่าและกระทำในสิ่งที่สำคัญมาก เหตุผล ประการที่หนึ่ง ในการที่เราได้ถวายตัวแด่พระเจ้านั่นก็คือ ความบริสุทธิ์พี่น้องครับ ความบริสุทธิ์ สิ่งใดๆก็ตามที่ถวายแด่พระเจ้าสิ่งนั้นคือหรือถือว่าเป็นสิ่งบริสุทธิ์ ไม่ใช่สิ่งนั้นบริสุทธิ์แล้วจึงนำมาถวายแด่พระเจ้า แต่สิ่งนั้นถูกแยกออกมาเพื่อถวายแด่พระเจ้า แม้จะมีข้อกำหนดสิ่งของที่ถวายก็ตาม แล้วพระเจ้าจะทรงกระทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นบริสุทธิ์ด้วยพระองค์เอง ไม่มีมนุษย์คนใด ไม่มีสิ่งใด ที่บริสุทธิ์แล้วมามอบถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทำให้ ทั้งสิ้น บริสุทธิ์ด้วยพระองค์เอง เพื่อให้ทุกสิ่งที่นำมาถวายสอดคล้องกับพระลักษณะแห่งความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราถวายตัวของเราพระเจ้าจะกระทำให้เราเป็นคนบริสุทธิ์ สอดคล้องกับพระลักษณะของพระเจ้า จุดประสงค์นั้นก็คือพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ทุกอย่างที่ถวายต้องบริสุทธิ์ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เจ้าจงกล่าวแก่ชุมชน อิสราเอลว่า เจ้าทั้งหลายต้องบริสุทธิ์เพราะเราพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ใน1เปโตรบทที่2ข้อ9ถึงข้อที่10ก็บอกไว้เช่นนั้น แต่ท่านทั้งหลาย เป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้ว เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นประชาชาติบริสุทธิ์ เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะ เพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกมาจากความมืด ไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ เมื่อก่อนท่านทั้งหลายไม่มีชาติ บัดนี้ท่านทั้งหลายเป็นชนชาติของพระเจ้าแล้ว เมื่อก่อนท่านทั้งหลายหาได้รับพระกรุณาไม่ บัดนี้ ท่านได้รับพระกรุณาแล้ว อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าครับ ในขณะเดียวกัน การดำเนินชีวิตอันบริสุทธิ์เป็นที่ยอมรับของพระเจ้าและควรเป็นความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของเราทั้งหลาย ความปรารถนาที่จะทำให้เรา แยกแยะอย่างถูกต้องต่อการอยู่ในโลกใบนี้ และมีความต้องการที่จะให้ชีวิตของเราจิตวิญญาณของเราที่จะเข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นในแต่ละวัน ด้วยว่าเราทุกคนไม่ใช่คนของโลกแต่เป็นคนของ องค์พระผู้เป็นเจ้า อยากให้ท่านกลับไปอ่านคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ ในยอห์นบทที่17ยอห์นบทที่17ข้อ1ถึงข้อที่19คำอธิษฐานของพระเยซู ที่มีต่อสาวกของพระองค์ เป็นคำอธิษฐานที่เต็มด้วยความรักเต็มด้วยความห่วงใย ปรารถนาที่จะให้สาวกขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ ขอให้พระบิดาได้ดูแลรักษาเขา เพราะเขาไม่ใช่คนของโลกเขาเป็นคนของพระเจ้าของพระบิดา พี่น้องครับ ชีวิตของเราผู้เชื่อเป็นของพระเจ้าแต่เราอยู่ในโลก โลกนี้ไม่ใช่ ของเรา แต่ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้า พี่น้องครับ ผู้เขียน พระธรรมตอนนี้ คืออาจารย์เปาโล คำสอนของท่าน บอกว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ฉบับแปลว่าอีกฉบับบางฉบับแปลว่าอย่าดำเนินชีวิตตามอย่างคนในโลกนี้ ดังนั้นคนของพระเจ้าต้องอยู่เพื่ออะไรครับ เมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าเป็นของของพระเจ้า เราก็ต้องอยู่เพื่อพระเจ้า เราร้องเพลงสั้นนะครับที่ผมเป็นตั้งแต่เด็กๆมาจนถึงปัจจุบันก็ยังจำได้ว่าอยู่เพื่อพระคริสต์ชีวิต ถวายพระองค์ เพลงนี้เราร้อง อยู่เสมอ แต่ความหมายนั้นได้ฝังลึกในชีวิตของเราหรือไม่ อยู่เพื่อพระคริสต์ชีวิตถวายพระองค์ คนของพระเจ้าอยู่เพื่อนมัสการพระองค์ อยู่เพื่อที่จะเชื่อฟังพระองค์อยู่ฝ่ายพระองค์ในการต่อต้านความชั่วอยู่ เพื่อพระองค์เพื่อเกลียดชังความผิดบาป และรัก ชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นรู้จักกลอุบายของซาตานมาในทุกรูปแบบ คนของพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายแห่งความชอบธรรมความถูกต้องความยุติธรรมเหมือนอย่างที่พระเจ้ามีพระประสงค์ มีคาบทที่6ข้อ8บอกว่า มนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้กระทำความยุติธรรมและรักสัจจกรุณาดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า อยากจะเน้นบรรทัดสุดท้าย ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า พระเจ้าของเรา เราเป็นของพระเจ้า การดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจ ไปกับพระเจ้า แต่คนของโลก แตกต่างกับคนของพระเจ้า พี่น้องครับ ให้เรายึดเอาแบบของพระเยซูคริสต์ ดำเนินชีวิตแบบของพระเยซูคริสต์สำแดงต่อพระพักตร์ของพระเจ้า สำแดงต่อหน้าคนทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้ คือดำเนินชีวิตโดยมีพระวิญญาณเป็นผู้ทรงนำ เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ การที่เกิดผลในพระวิญญาณแตกต่างกับการเกิดผลในฝ่ายเนื้อหนัง คนที่ดำเนินชีวิตฝ่ายเนื้อหนังคัมภีร์กาลาเทียบทที่5ได้สอนได้เตือนถึงชีวิตในผลแห่งเนื้อหนังนั้นร่างกายที่หรือชีวิตของเราที่ดำเนินในฝ่ายเนื้อหนังอย่างคนในโลกนี้ อาจารย์เปาโลบอกชัดเจนว่าคนที่ดำเนินชีวิตอย่างนั้นอุทิศตนอย่างนั้นให้กับฝ่ายโลกเขาจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ประการที่สอง นอกจากความบริสุทธิ์แล้ว คัมภีร์ตอนนี้ได้ให้เหตุผลว่าเป็นที่ชอบพระทัย เป็นที่ชอบพระทัย หรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพอพระทัย เมื่อสิ่งนั้นๆเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์แล้ว สิ่งที่สำคัญซึ่งอาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงคือต้องการให้คนที่ถวายตัวแด่พระเจ้าเป็นที่พอพระทัยของพระองค์เสมอและตลอดไป การที่จะเป็นคนที่พอพระทัยของพระเจ้านั้นไม่ใช่เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น และไม่ใช่เฉพาะวันที่เราที่จะดำเนินชีวิตเพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น แต่ทุกเวลาทุกสถานการณ์ที่เราดำเนินชีวิตอยู่นั้นเราจะต้องให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ดังนั้น จงรับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากพระเจ้า โดยการถวายตัวของท่านที่มีชีวิตอยู่ แล้วทุกสิ่งในชีวิตของท่าน จะรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ทั้งสิ้น ให้เราถวายตัวแด่พระเจ้า แล้วเราจะรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งสิ้น2 โครินธ์บทที่5ข้อที่17บอกชัดเจน ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เมื่อเราถวายตัวแด่พระเจ้ารับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เราจะได้รับทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าว่า พระองค์มีพระประสงค์ต่อเรามากมายเพียงใด สิ่งที่สำคัญยิ่งของน้ำพระทัยในพระเจ้าที่ปรากฏในพระเยซูคริสต์นั้นก็คือปรารถนาที่จะให้ชีวิตจิตวิญญาณของเราอยู่ในนิรันดร์กาลกับองค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดจำไว้ครับพี่น้อง พระประสงค์ของพระเจ้ามีมากมาย แต่ที่สำคัญพระองค์ปรารถนาที่จะให้ชีวิตจิตวิญญาณของเราทั้งหลายผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์นั้นได้อยู่ในนิรันดร์กาลของพระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เมื่อเราถวายตัวแด่พระเจ้า เราจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม เราจะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม พระเยซูคริสต์เจ้าได้สอนไว้พี่น้องครับ มัทธิวบทที่7ข้อ21ถึง23พระเยซูได้ตรัสว่า มิใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนเป็นอันมากมาร้องแก่เราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์กล่าวพระนามในพระนามของพระองค์และได้กระทำการมหัศจรรย์เป็นอันมากในพระนามของพระองค์มิใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะได้กล่าวแก่เขาว่า เราไม่รู้จักเจ้าเลย เราไม่รู้จักเจ้าเลย เจ้าผู้กระทำชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา พี่น้องที่รักทั้งหลาย ตรงกันข้าม ถ้าหากเราไม่อุทิศตน หรือถวายตัวแด่พระเจ้า เราก็ไม่ได้รับการชำระรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ และชีวิตของเราก็จะดำเนินอย่างคนที่ถือคริสต์ และอย่างกับ คนในโลก เพราะเราไม่เห็นคุณค่าของความเมตตากรุณาของพระเจ้า ที่ทรงสำแดงในนามของพระเยซูคริสต์ที่บนไม้กางเขน และไม่ชื่นชมยินดีในชัยชนะในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ และที่สำคัญ ไม่สำนึกที่จะตอบสนองพระคุณของพระเจ้า โดยการปรนนิบัติ การนมัสการพระองค์ พี่น้องครับ จงภาคภูมิใจในเวลานี้ ที่ชีวิตของท่านจิตวิญญาณของท่านที่พระเจ้าได้ไถ่ชำระแล้ว ได้มาอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ไม่เพียงที่จะให้ท่านทั้งหลายอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ณพระวิหารเท่านั้นแต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าทุกวันเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ ขอพระเจ้า ได้โปรดให้ท่านทั้งหลายรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกวัน และรับการเสริมกำลังให้มีชีวิตที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุทิศถวายตัวแด่พระเจ้า ด้วยการ เป็นนักอธิษฐาน อธิษฐานทุกวัน จงเป็นนักอธิษฐานทุกวัน จงเป็นคนที่ใคร่ครวญพระวจนะ พระคัมภีร์ทุกวันทุกวัน จงเป็นผู้นั้นที่จะปรนนิบัติ รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อ ตลอดไป อาเมน